มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องใหม่ล่าสุด สุดยอดยาคุมหญ้าสองพลังบวกต้องคุมเลนดี คุมเลนดีใช้ฉีดพ่นคุมหญ้าอายุข้าวตั้งแต่เริ่มต้นถึง 4 วัน 1 ชุดฉีดพ่นได้ 8 ถึง 10 ไร่ใช้คุมวัชพืชทั้งใบแคบและใบกว้างไม่ว่าจะเป็นหญ้าดอกขาวหญ้าดอกม่วงหญ้าดื้อยาหญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงหญ้ากระดูกไก่หญ้าแดงหญ้าเดือยและวัชพืชตระกูลกกคุมเลนดีฉีดพ่นแล้วหน่อข้าวไม่บิดหน่อข้าวไม่หงิกใช้คุมเลนดีปลอดภัยต่อข้าว 100% หญ้าร้ายจะหายไปคิดคุมหญ้าครั้งใดอย่าลืมใช้คุมเลนดี หาซื้อคุมเลนดีได้แล้วที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านเรื่องกำจัดหญ้ายกให้คุมเลนดี